สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณลูกค้าเข้าสู่รายการนางฟ้าทุบราคา และวันนี้นะคะ นางฟ้าก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธสุขภัณฑ์ค่ะ ที่ โกลบอลเฮาส์ สาขาพังโคนนะคะ และสินค้าที่นางฟ้าจะนำมาทุบราคาในวันนี้นั่นก็คือเก้าอี้อาบน้ำตัวนี้นะคะทำมาจากพลาสติกเหนียวอย่างดีค่ะ และขาของเขาก็ทำมาด้วยอลูมิเนียมอย่างดีเหมือนกันนะคะ สามารถปรับระดับได้ถึง แปด ระดับเลยทีเดียวนะคะ และเขาก็จะมีพนักพิงนะคะให้ด้วย และที่สำคัญจะมีด้านข้างตรงนี้นะคะสองฝั่งสำหรับให้เราจับนะคะ เป็นช่องสอดจับแบบนี้นะคะ เพื่อการทรงตัวในเวลาที่เรานั่งหรือว่าเวลาที่เราลุกยืนนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับบ้านที่มีผู้ชราหรือผู้สูงอายุอยู่นะคะ พิเศษวันนี้นางฟ้าทุบราคาให้เหลือเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อได้ที่ โกลบอลเฮาส์ สาขาพังโคนของเราได้เลยค่ะ หรือหากไม่สะดวกก็ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของนางฟ้าก็หมดลงอีกเช่นเคยแล้วค่ะ ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่นะคะ ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มตรงสัปดาห์หน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามสินค้าดีๆ ที่มีคุณภาพกับรายการนางฟ้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ โกลบอลเฮาส์ แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ